สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพวกเรากลับมาอยู่ในบ้านต้นไม้ในเกม Son of the Forest นั่นเอง
วู้ฮู้
โอ้ yeah
เฮ้ยดูดิบ้านของเรามีการเปลี่ยนแปลงด้วย และตอนนี้นะคะก็ถึงฤดูของหิมะตกแล้วเอาล่ะมาดูที่กระดองเต่าของเรา
โอ้โฮ
โอ
สร้างกั้นเปลี่ยนฤดู
ให้ตายเถอะกระดองเต่าของเรานี่มันมีน้ำแข็งด้วยอะทุกคน
น้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลย
ใช่ดิ
กระดองเต่าบิงซู
กินยังไงอ่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะกินน้ำจากกระดองเต่าไม่ได้แล้วตอนเนี้ยแต่ว่าณตอนเนี้ยพวกเราแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วนะ นายรู้เปล่าว่าฉันทำอะไรไว้
ทำอะไรอ่ะ
มาดูมาดูตรงนี้
เฮ้ยของดีบนบ้านต้นไม้กันหรอ
อะไรอะ
ใช่
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะ
อยู่ดีๆคนป่าก็โรยตัวออกมาเออพี่โมเผาไปเลยเผาไปเลยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้มันเถื่อนจริงๆเลยเออ
นี่ไง
เฮ้ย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 ทุกคน
ค่ายหน้ากาก
ฮะ
นี่นี่ฉันเจอเหตุการณ์ประหลาดคนป่าอยู่ดีๆมันเข้ามาขโมยไม้บ้านเรา
เอาไปทำอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
นี่ฉันจะเอาไปสร้างบ้านฉันนี่ฉันด้วยฉันจะสร้างคอนโดมิเนียมโอ้ยโอ้ยไอหัวขโมยไอคนป่าหัวขโมยพวกเราจัดการมัน
ฆ่ามัน
อืม
มีไอ้หน้ากาก
เฮ้ย
เฮ้ย
ทองอ่ะ
ป้อง
เฮ้ยเฮ้ยบ้านโดนพัง
ไอ้หน้ากากทองอยู่ใต้บ้าน
บ้านโดนพังอยู่
ฮะ
ไอ้หน้ากากทองไอ้หน้ากากทองอยู่ใต้บ้าน
หน้ากากทองอย่างนั้นเหรอใช่ฉันรวยที่สุดในนี้แล้วอ้อโอ้โห
ใช่ใช่
โอ้โฮ
โอเ
บ้า
แอน
ค
จริงคนรวยถึงกับล้มไหนๆนะพวกเราเนี่ยก็ทำการสร้างบ้านต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ฉันมีเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยเพราะว่า
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เมื่อวานเนี่ยฉันได้ทำการจับนะคะเวอร์จิเนียไว้ในบ้านหลังน้อยตรงนั้น
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ยะ
ใช่มาดูดิมาดูดินี่จะบอกว่าเราเนี่ยทิ้งเธอไว้นะคะประมาณสองคืนกว่าๆเท่านั้นเองและตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอจะมีอาการที่สงบลงอ้าวทำไมเหลือแต่เตียง
เฮ้ย
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่หัวอยู่นี่
เฮ้ยไปไหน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 
ดู ดูฝั่งนู้น มาดูฝั่งนู้น
โอ้มองไม่เห็นเลย
ดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้น
เราต้องดูในมุมที่แบบว่าตอนนี้เธอกำลังอายไงเธอแอบอยู่อ้าวสวัสดีเวอร์จิเนียทำไมเธอ
อ้าว
ดี
หน้าตาแปลกไป
เฮ้ย
เราเวอร์จิเนียเองนะ
<laughs>
ดี
อันนี้เนียไหนเนี่ย
อันนี้อันนี้
นายนายหน้าเหมือนทาโกยากิอะตอนนี้ฉันรู้สึก
นี่เห็นไหมนี่เวอร์จิเนียมานี่แล้ว
หวัดด
เอ้า
อันนี้เฮ้ย
ีหวัด
เวอร์
โอ้ย
เยี่ยมเยี่ยม
ดีเอ้ยมันยกนิ้วด้วย
มีนิ้วโป้งให้ด้วย
อันนี้เวอร์จิเนีย
ฉันกับเควินน่ะเป็นเพื่อนกันนะแล้วพวกนายล่ะโอ้ฉันว่านะชุดของเธอค่อนข้างบางอะมีใครเก็บชุดลายดอกมาไหม
มีมีมีเอาไหมใส่ไปไหม
ชุดเธอชุดเธอเซ็กซี่เกินไป สิบแปด บวกนะเปลี่ยนชุดให้เธอหน่อย
เออมันหนาว มันหนาว
ใช่ใช่ฉันรู้สึกชุดเธอเนี่ยค่อนข้างบางแล้วตอนนี้เนี่ยมันอากาศค่อนข้างหนาวเย็นแล้วก็มีละอองน้ำด้วยเดี๋ยวมันจะ
ลายดอกเหรอ
มองเห็นบางอย่างอะนะ
โอ้โห ดูใส่ลายดอกแล้วแบบสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
นี่ไงลายดอกเป็นไง
<laughs> วู
เฮ้ย ใส่รองเท้าด้วย
้
ดูดิ ใส่รองเท้าแล้ว
วันนี้
<chuckles>
เป็นวันสงกรานต์เอาล่ะไหนๆเธอเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นมิตรกับเราได้แล้วฉันคิดว่าพวกเราควรที่จะทำการทุบบ้านหลังนี้นะ
ไม่โผล่อะ เอ้านั่ง อ่ะเปิดประตู
แล้วก็ทำเป็นประตู
คือเวอร์จิเนีย มีสามขาทำไมรองเท้าให้เวอร์จิเนียใส่แค่สองเองอะ
เอาอีกขาหนึ่งใครจะไปเอามาได้แล้วนั่นอะไรเนี่ยคนป่าคนป่าลากไม้ไปตรงทะเลทำไมอะ
เออ
เฮ้ย
ฉันจะสร้างบ้านให้ปลาวาฬออกา
แย่ว่ะ
สร้างสร้างให้ตัวเองก่อนไหมหืมหืม
โอ้โห อืมอืมตัวเองยังไม่มีบ้านอยู่เลยฮึฮึสงสัยมันจะสร้างแพแล้วหนีออกจากที่นี่แน่เลยเพราะว่ามันขอเอ่อขอล้มเลิกการเป็นคนป่า
เขามาสร้างเพ
ตอนนี้มันลาออกแล้วเพราะว่าพวกเราเป็นคนป่าที่โหดกว่า
มีคน มีหน้าออก
ถ้าแบบให้เธอถือ shotgun พร้อมกับปืนพกได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมือยังว่างนี่เอา shotgun ได้ไหม
ถือปืนข้างหลัง เป็นป้อมปืนเลยกันเป็นป้อมปืน
เฮ้ย
เฮ้ย
สุดยอด
อย่างกับ Predator
เออเป็นป้อมปืนไป
ตืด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 เธอคือสายลับนาตาชา
โอ้โห
ดูดิดูดิดูดิ
ใครใคร ใครเอาใครเอาป้อมปืน
ระวังนะระวังเธอแทงข้างหลังนะฉันบอกเลย
เอา shotgun ให้เธอได้ไหมอ่ะ
เชิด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 
โอ้
โคตรเท
โอ้โหไม่โค่ตรโกงเลยถือ shotgun ถือปืนพกด้วย
เฮ้ยสุดยอดอะ
โอ้โห
แล้วแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีพวกสัตว์ประหลาดมาอะไรอย่างเงี้ยเธอจะสามารถช่วยเรายิงได้ปะ
อยากรู้เหมือนกัน
งั้นลองลองไปหาสัตว์ประหลาดมา
เอ๊ะมามามาเรามาในป่าดีกว่าอุ้ยตรงนั้นเนี่ยคนป่าจะเจอคนป่าแล้วหนึ่ง มามามาเวอร์จิเนียมานี่มานี่ ฉัน
อ้าว
เขาไม่เขานั่ง
ฉันเหนื่อยแล้วอ่ะอ้าว
เอานั่งเสย
อ้าวแล้วไม่แล้วคือเอาปืนผมไปเลยป่ะเนี่ย
ไปเลยครับ
อ้าว
อ้าวพี่โบไม่มีปืนอยู่ในตัว
อ้าว
สั่งไม่ได้เหรอโอ้สั่งให้เธอไม่ได้อะสั่งเธอไม่ได้อะ
โอ้โหกลายเป็นว่าคนที่ให้ปืนก็คือโบไปเลยพี่โบต้องใช้หน้าไม้แล้วนะ
นั่นเด
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยภารกิจของเรานะคะคือเราเนี่ยจะไปหาถ้ำอีกสักหนึ่งถ้ำเพื่อลงไปหาความจริงกันว่าในเกาะนี้เนี่ยมันมีอะไรกันแน่นะคะและที่สำคัญนะเราจะทำการตกแต่งบ้านของเราบ้านต้นไม้เนี่ยให้มันดูอลังการหรูเลิศขึ้นแล้วก็จะเอาเวอร์จิเนียไปช่วยเราสู้ด้วยอ่านี่คือภารกิจของพวกเรา
อืม ว้าว นั่งกันเหรอพักกันเหรอโอ้โห
เฮ้ยแป๊บเดียวก็พักแล้วนะเธอเนี่ย ว่าแต่เควินไปไหนอะเควินอะ
เออ
เควินงอนไงมีเวอร์จิเนียแล้วเควินไม่มา
เฮ้ยเควินของเราหายไปเลยนะ
เฮ้ยหายหายหรือตายดูดูอ๋ออยู่ด้วย
เดี๋ยว
ดู
อ๋ออยู่นู่นอยู่
ดู map
แบบนี้
นู่นอยู่อยู่อยู่ชายหาดอยู่ชายหาดอยู่ชายหาด
ก่อนอ๋อยังอยู่ยังอยู่เขากำลังแช่น้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยังอยู่ตัวเคตัวเค
โถเอ้ยฉันก็คิดว่าเควินตายแล้วซะอีก ปะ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 งั้นอันดับแรกนะคะก่อนที่เราจะออกไปจากเกาะนี้เนี่ยฉันคิดว่าฉันจะลองสร้างกับดักคนป่าแถวๆนี้ดูหน่อยดีกว่านี่ตรงนี้เลยมาช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยมีใครมีไม้บ้างไหมจ๊ะ
โอเค
โอ้โห
โอเค
วางเลยวางเลย
เรียบร้อยแล้วฮะ
เราจะสร้างที่ดักสัตว์เล็กๆแบบนี้เนี่ยอุ๊ยเอา
เอ้าติดแล้วเหรอ
อ่ะ
ไม้มันเดินไปไอ้นี่
อ๋อไปเหยียบ
เฮ้ย อย่าเหยียบอย่าเหยียบเหยียบทำไมเนี่ยเดี๋ยวเขายิงเลยเขายิงเพื่อนได้ด้วยนะเฮ้ยฉันอ้า
ไปเหยียบ
อย่านะ
ไม่เป็นไร
อะไร
อย่าอย่าอย่าตกลงไปนะ
ไม่
โอเคโดน
อะไรกันนะ
โอเค
บ้านครับ
ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่าอย่าตัดไม้ใกล้บ้าน
โอเคฉันขอโทษ ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันไม่ได้จะตายแล้วจะตายแล้วอ่ะ
พังมากี่หลังแล้ว
โอ๊ยพี่กิช่วยด้วยจุ๊บใจค้างไปแล้ว
อ่ะ
มันพังมากี่หลังแล้
ว้าย
ว
เยี่ยมมากครับ
ฉันขอโท ษ
ฟาร์มเกษตรใครครับพังไปแล้วผม
ไม
ไม่นะ
่
เดี๋ยวฉันดื่มน้ำก่อนตอนนี้ฉันต้องการเพิ่มพลังเพราะเมื่อกี้ฉันต่อสู้กับจุ๊บแจงหนักมาก
A few moments later.
เอาละตอนนี้เรากำลังตั้งป้อมปราการมีกับดักมนุษย์ถึงสี่อันด้วยกันแล้วก็พวกเราจะต้องตั้งไฟไว้ด้านล่างมีเวอร์จิเนียคอยดักยิงให้พวกเราอยู่ดูสิว่าคนป่าจะมาโจมตีเราตอนกลางคืนหรือไม่เฮ้
พบไฟ โน
ย
หนอนมาแล้ว
พี่กิตได้ตัวทดลองมาแล้ว
โอ้โหม้วนมาเชียว
โอ้
มันจะติดจับให้ไหมนั่นน่ะ
นั่นน่ะดิรอมาทั้งคืนไม่มีตัวอะไรมาเลยตอนนี้พี่กิตลากมันมาแล้วครับจังหวะนี้ครับพี่กิตกับตัวหนอนเอาตัวหนอนตัวหนอนกลับไปแล้วนะครับผมมันไม่มาทางนี้มันล่อจุ๊บแจงล่อไป
ไม่รู้ ผมไม่รู้
มานี่มานี่มานี่
หาทุกคน
โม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 
เอาล่ะกับดักของเราอยู่ฝั่งนู้นสี่อัน
โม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 
มาดูกันสิว่าเจ้าตัวหนอนมนุษย์ของเราจะสามารถที่จะต้านทานกับดักได้ไหมว้ายมันจะมาหาฉันมันจะมาหาฉัน
พี่วิ่งมาดิ
มานี่ มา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 
เอ้า
ฮะ
เอา
เอวิน
เอาเควินตาย
เควิน เควินโดนหนอนฆ่า
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
มาล่างมาล่างมาล่างมา
โอ้ย
ลากมาแล้วมาเวอร์จิเนียยาเวอร์จิเนียอ๋อเวอร์จิเนียกำลังจะตายโอ้
ไปช่วยเวอร์จิเนียเลยไปช่วยเวอร์จิเนีย
ย ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วจังหวะนี้ครับ
ไอ้มันติดแล้วติดแล้วติดแล้วแต่ว่าไม่เป็น
หนอน
ไหนอ่ะ
หนอน
หนอนอ่ะ
มันแข็งมันแข็งแกร่ง
ทำอะไรมันไม่ได้
หนอนแข็งแกร่งเกิน
มันแข็งแกร่ง
มัน
ไป
เกินไป
กินหนอนน่ะ
เฮ้ยไม่จริงอ่ะ กับดักของเรามันเป็นกับดักที่มหัศจรรย์มันต้องสามารถทำได้มันมีไอตัวไฟอีกอันนึงไม่มีตัวไฟอีกอันนึง
หนีสิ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 
มาเร็ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยคาดหวังคาดหวัง
มันมาหาแจงมาหาแจง
อ้าวไม่โดน
คาดหวัง
มันตีลังกา
มัน
คือคือ
ข้าม
ข้าม
หนอนมันมีความ curve อะเข้าใจไหมเข้าใจว่าหนอน
มัน
ตีโอ้
มันข้ามอ่ะ
ไม่ตัวมันโดนแล้วพี่แต่ว่ามันไม่เป็นไรเลยอ่ะ
มันตีลังกาข้ามอ่ะตีลังกา
จริงเหรอ
เออ
ข้าม
เฮ้ยโอ้ย
เออมันตีลังกาข้ามอ่ะ
อืมเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
คนป่ามาคนป่ามา
โอ้ย ให้ตายเถอะไม่ได้เรื่องเลยกับดัก
คนป่ามาแทนคนป่ามาแทน
นี่ฉันอุตส่าห์ฆ่าทำกับดักไว้ตั้งหลายอันน่ะ
เดี๋ยว นายเข้าใจอะไรผิดปะนี่มันกับดักคนป่าไม่ใช่กับดักหนอน
เอาไอ้พวกนี้ก็คนป่าเหมือนกัน
มันเป็นคนป่าที่มันเป็นมิวแทนไปแล้วอ่ะ
แล้วเมื่อกี้คือแบบมันแบบ มันปีนมันเกลียวเลยนะมันเกลียวแล้วก็ข้ามกับดักเราไปแบบเหมือนไม่
แต่ตัวมันโดนแล้วฉันเห็นฉันเห็นตัวมันโดนแล้วแต่มันไม่เป็นไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย จริงเนี่ย
น้องตีลังกาน้องตีลังกา
ใช่
โอ้ถ้าอย่างนั้นอันนี้หมายความว่าเป็นกับดักแค่คนป่าเท่านั้นนะคะทุกคน
ข้ามอ่ะ
คนนะครับคนล้วนๆอันนี้ไม่ใช่คนแล้วนะ
โอ้ ยแต่ว่าตอนนี้คนป่าเราฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันไปแล้วอะดิพวกเรา ฉันมีความคิดที่ดีไหนๆเนี่ยคนป่ามันก็ไม่มาหาเราใช่ไหมงั้นเราไปหามันที่หมู่บ้านมันเลยดีกว่า
อะไร
หมู่บ้านเลยเหรอ
เออหมู่บ้านมันอยู่แถวนี้จิตใจฉันมันร่ำร้อง
งั้นเดี๋ยวเราไปสร้างสร้าง งั้น งั้นเรา งั้นเราไปสร้างกับดักที่หมู่บ้านมันเลย
เออปะเฮ้ยมีใครอยู่ไหม
อู้ห
เอานีู้เอานี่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 โดนจับอยู่มีโดนโดนจับอยู่เนี่ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ไอ้นี่มันจอนนี่นี่มันไม่ใช่คนป่านะ
เฮ้ย วันนี้อีกแล้วนะ
หมู่บ้านมันอยู่หน้าเนี่ย
โอ้ยทำไมมันชอบเอาพวกตัวมิวแทนมานี่อยู่เรื่อยเลยเราทำการ เผาเขาเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณเขาดีกว่าพวกเขาอย่างน้อยก็เป็นคนน่ะ เราต้องทำเหมือนกับว่าเขาเป็นคนนี่เผาไปเผาไป
เอาเผา เร็วเร็วเร็วเขาเดินมาแล้ว
ทุกคนกดอย่างรวดเร็วกดอย่างรวดเร็ว อุ้ยอะไรใบไม้กระจายอะไรขนาดนั้น
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะมันทำอะไรเนี่ยฮะโอ้
เฮ้ยเฮ้ย เอาวิ่งหนี
ยหนีก่อนเอาหนีมันหนีมันหนี
ยิงล่อมันยิงล่อมันยิงล่อมัน
ยัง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 ล่อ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 เอาเลยบอยแบนด์อะไรอ่ะนี่คืออะไรฮะโอ้ยโอ้โห
โอ้ยมันโดนมันโดนมันโดน
โดนโดนเต็มเต็มแต่ว่าไม่เหยียบกับดักครับอันนี้มันไม่เหยียบกับดักเออฉันตายก่อนที่กับดักจะทำงานเออโอ้ยมันเจ็บเจ็บเหลือเกิน
โอ้ ย
เฮ้ยมันมันมีอีกตัวมีอีกตัว
ยังยังมีคนนึงยังมีคนนึง ว่าไงหัวหน้า
อันนี้
ฉันใส่กอกระดูกมาครบทีมเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าวไม่เห็นมันโดนเลยอ่ะ
มันเหยียบแล้ว มันไม่
นั่นน่ะดิทำไมมันไม่โดนเลยฉันว่าเราต้องเอาอีกอันนึง นี่อันนี้อันนี้อันนี้ โอ้ยขอ
เติมแล้วเติมอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีคนโดนแล้ว ไฟไหม้เลย
เฮ้ยมันโดน
เฮ้ยมันโดนมันโดนโอ้ตายเลย
มันโดนเสียบเลยดูดิ
อู้
อุ้ยเสียบเสร็จเผาเสียบเสร็จเผาอุ้ยแต่ฉันชอบกับดักที่มันเผาไฟมากเลยอะทุกคน มันแบบว่าแขวนอะเจาะไปที่ตรงลิ้นปี่อะแล้วก็แขวนแล้วก็เผาเลยอะ
แล้วเราได้กระดูกกันนะ
เหมือนเป็นการอภิธรรมศพไปในตัว
อ้าวแล้วแล้วแล้ว
เออได้กระได้กระดูกเลย
แล้วเขาหายไปไหนแล้วอะ
โคตรเท่